ปาฏิหาริย์มีจริง ครอบครัว เอส กันตพงศ์เผยภาพพระเอกหนุ่มล่าสุดฟื้นแล้วมีรอยยิ้มสดใส อาการโดยรวมไม่มีภาวะวิกฤตใดๆ แต่ห่วง3อวัยวะคือหัวใจไตสมอง ยังต้องประเมินและติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด โดยล่าสุดวันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2566 คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์จัดโต๊ะแถลงอัปเดตอาการสามี พร้อมด้วยนายแพทย์อชิรวิน จิรกมลชัยสิริ แพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ สถาบันโรคหัวใจ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ด้านแพทย์เผยว่านับตั้งแต่ผู้ป่วยย้ายมาที่โรงพยาบาลวันที่ 11 พฤษภาคม ทีมแพทย์เฉพาะทางหลายสาขาได้ตรวจวินิจฉัยและรักษา สาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดของ เอส กันตพงศ์คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งเป็นขั้นรุนแรงเป็นสาเหตุให้หัวใจหยุดเต้น ที่ผ่านมาได้ใส่เครื่องพยุงชีพเครื่องช่วยหายใจและอยู่ในภาวะวิกฤต เริ่มรักษาให้ยาและเริ่มมีการตอบสนองที่ดีขึ้น จนสามารถค่อยๆ ลดการใช้เครื่องช่วยหายใจและเครื่องพยุงชีพ การทำงานของหัวใจเริ่มกลับมาเกือบปกติ ทั้งนี้ระบบไหลเวียนโลหิตมีการหยุดทำงานไประยะหนึ่ง ทำให้ไตและสมองมีความเสียหายไปด้วย แต่วันนี้ไตกลับมาทำงานได้แล้วต้องฟอกไตจนสามารถกลับมาปัสสาวะได้เองแล้ว ส่วนสมองเริ่มมีภาวะการรับรู้และดีขึ้นตามลำดับ แต่ยังต้องทำกายภาพต่อไป อ้างอิงข้อมูลผู้ป่วยเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน เมื่อถามว่าอาการกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แพทย์เผยว่า ตื่นและรับรู้สามารถสื่อสารง่ายๆได้ ด้าน เอ สุภชัย เล่าว่าตอนมาเยี่ยมเอสจำได้ว่าคือพี่เอมีการรับรู้แต่ความจำยังไม่สมบูรณ์ แพทย์กล่าวเสริมว่าอาการโดยรวมไม่มีภาวะวิกฤตใดๆหลงเหลือในตัวคนไข้แล้วแต่ห่วง3อวัยวะคือ หัวใจไตสมองยังต้องประเมินและติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด แนวทางการรักษาคือการฟื้นฟูอวัยวะต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการที่หยุดหายใจ สำหรับคริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์เผยวินาทีสามีลืมตาขึ้นมาครั้งแรก ตอนที่ฟื้นขึ้นมาอยู่ในภาวะสับสน ยังคิดว่าตัวเองยังอยู่ในงานอีเวนต์ ซึ่งประโยคแรกที่คริสติน่าพูดกับสามีประโยคแรกคือ ที่รักเราอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตอนที่ตื่นขึ้นมาก็ยังจำไม่ได้ แต่ณวันนี้จำได้แล้วขณะที่ลูกสาวยากที่จะเข้าใจว่าพ่อป่วยเป็นอะไร ก็คิดถึงการได้กลับไปวิ่งเล่นกับพ่อ